สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ปรากกันนะครับ เราอยู่ที่ museum กันนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวดู บรรยากาศรอบๆนะครับ ตอนนี้ประมาณ 18-19 องศาเนอะประมาณนี้ นะฮะ เดี๋ยวดูข้างหลังนะครับ ใหญ่โตมาก นะครับ อันนี้คือ museum ใหญ่ เห็นเล็กๆอย่างนี้ครับ ของจริงใหญ่มากนะฮะ โอเคครับ
ทำไมในกล้องตาหนูดำอ่ะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เหรอ
เซฟอร่า
นี่ครับ ตอนนี้มาอยู่จัตุรัส จำชื่อไม่ได้แล้ว เมื่อกี้นี้อ่านมา ยิ่งใหญ่มาก 1 2พ่อเบื่อลูกมากเลยนะ ลูกชอบดุพ่อ พ่อไปก่อนมันก็ไม่ได้นะ
บอกว่า ปล่อยให้ไปก็ไม่ได้บอกว่าตังก็ไม่มีกล้องจะขายได้สักกี่บาท บัตรตั๋วก็อยู่ที่แม่ซับเวย์
กล้องจะมีคนซื้อไหม
ไม่ได้
ตอนนี้เรามุ่งหน้าไปดูที่
เนี่ยหอนาฬิกานี้เหรอคะเนี่ย
หอนาฬิกา
อันนี้เหรอ ตอนนี้
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ปาร์คนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่นาฬิกาดาราศาสตร์นะครับ สูงใหญ่มาก
รอเวลามันดังนะคะ
เดี๋ยวจะ
เดี๋ยวมันจะมีแสดงนะคะ
รอเวลามันแดงนะครับ คนแบบ
ตาหนูไหม
คนเยอะมาก ดูดิคะคนเยอะ
เพียงอเดี๋ยวพ่อจะพาหนูมานะ
มากๆ นี่ด้านหลังสวยมากอะ
<laughs> แต่ว่า ข้างหลังปราสาทไกลมาก แต่ว่าสวยมาก แล้วมันใหญ่มากๆนะฮะ
ว้าว
ดูนะครับ
หนูเอาตังค่าที่แม่จ้างหนูเป็นไกด์นี่แหละ
ได้ค่ะเอา
โอเค
แม่จ้างหนู แม่จ้างพี่สาวหนูเป็นไกด์ เนี่ยนะไกด์เนี่ยนะอ่ะนะไมไกด์เสื้อ
ไม้ไกด์
ไม่ไกล
แดงเนี่ย
ไหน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 
นี่แหละชี้
อ่า
ไม่แก
ชื่อว่า
จาขอบ
คูบ้า
จาขอบคูบ้า
ยาขอบคูบ้า
แต่ว่าคราวหน้าคือลูกสาวบอกว่าให้จ้างเขาเป็นไกด์ได้เลยแล้วก็
โอเค
เอาเป็นค่าจ้างเขา
ไม่หมายถึงไกด์แบบแปลภาษา
เอาเป็นค่าจ้างเขามาให้น้องมาด้วย
อันนี้ดารานาฬิกาดาราศาสตร์อย่างยิ่งใหญ่
เอาหมาหนูมาด้วย
เอาหมามาด้วยเหรอ นี่
โอ้โหล่มบังอย่างหนักเลย
คุณแม่คุณแม่
ค่ะ อีก7 นาทีอีก6 นาทีค่ะ six
อีก 6 นาทีนะครับ
minutes
ตอนนี้คนเยอะมากนะครับ นี่ถ่ายไม่หยุดนะครับคนนี้ถ่ายไม่หยุดนะครับ
ว่ามันอยู่ ในนิทาน
Take a look at the skeleton. Take a look at the skeleton. Skeleton. Yes, you see?
มีนิทานอยู่เรื่องหนึ่งที่เหมือนในนี้เลย
โอเคเดี๋ยวลองซูมคนที่อยู่ข้างบนนี้
ปีร่ำรวยเฮงปังสมหวังทุกประการเที่ยงวันนี้เรามาเปลี่ยนดวงเราย้อนเวลามาเปลี่ยนดวงนะคะ กลับไปที่ไทยเราจะได้เฮง
ร้านนี้ผึ้งเยอะมากครับ
นี่เขาพาเดินมาแล้วค่ะหนึ่ง
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่
สะพาน
ที่โกลเด้นเกต สะพานอะไรไม่รู้ของปาร์คเนี่ย
สะพานกลางกรุงปาร์คค่ะ คนเยอะมากๆ แล้วก็สวยมากด้วย
ดูหมุนครับหมุนครับโชว์ครับ
นะ
ข้างหลังมันไม่รู้ว่าจะถ่ายยังไงให้มันสวยอย่างเงี้ยเพราะมันสวยมากอ่ะมันเวลา
ดี เหมือนเขื่อนศรีนครินทร์
โอ้โหจบเลย ดูข้างบนนะครับ ใหญ่มากครับ ใหญ่มาก อันนี้เราอยู่กลางสะพานนะครับ สะพานนี้สร้างมา800 ปีนะฮะ
ตอนนี้ลูกสาวแบบว่าชวนถ่ายอะไรก็ไม่เอางอแงนะคะ นี่นะคะเป็นร้าน signature ของที่นี่เลยนะคะ อันนี้เลือก ไอศครีม frozen พิเศษช็อกโกแลต โคนนี้ใหญ่มากเนี่ย ใหญ่กว่าหน้าอีกนะคะ180 บาท 180เช็ค ก็ประมาณ200กว่าบาท แต่คือใหญ่จริงค่ะ กิน3คนก็ไม่หมดค่ะ
อธิษฐานนะ
ขอพรไม่ได้ขอพรในใจได้ไหม อันนี้เขาเลี้ยวอย่างเงี้ยขอไม่เสร็จ สาธุอะไรอาเมน
อาเมน
ก็
ไป
คือตอนขอพรคือให้ขอก่อนหรือว่าขอเลย
เอาเข้าตัวค่ะ
มาเข้าตัวนะ
เอาเข้าตัว
มาจากโกเวนโกครับมาจาก
เย้
แล้วมันรูปผิด
เบ่งนะเบ่งหน้าแดงกันเลย
ขี้ก็เหรอ
ขี้ออกไหม
ขี้ก็เหรอ
ลูกเชื่อมั่นในความยุติธรรม คนร้ายตัวจริง ต้องถูกจับได้แน่
ขี้เลย
ไม่ขี้เหรอ
ลูกกราบลานะเจ้าค่ะ
เขาไม่ดูโทรทัศน์หรอกเด็กๆอ่ะรู้ป่ะ เสียตา ไม่กีดกัน
ปากอะไรปากอะไรคะจับปูดำทำไมจับปูดำยำปูนา จับปูมาคว้าปู ทะเล ใหญ่ไหม จับปูดำ ยำปูนา
สนุกจังเอ่ยแล้วเลยนอนเป พอละเฮนอนเปหลับไป
พี่หมอยังไม่หายดี
ใหญ่ไหม
ดูแลตัวเองด้วยนะเจ้าค่ะ เอ๊ะ ไว้น้องจะแอบแบกตรุมาเยี่ยม